กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผม อนันต์ นักรีวิว เอ้ย อนันต์ นัก test เกม Nintendo Switch นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการ test เกมต่างๆของ Nintendo Switch
Three,
ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอแรกของผมเนาะ แล้วก็นี่เลยเกมแรกที่ผมจะมารีวิว อ่านว่า Urban Trail แล้วกันเนาะ น่าจะถูกแหละ ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยครับ อ่านเอาแล้วกัน ซึ่งเกมนี้ แนวเกมก็จะเป็นเกมแข่งรถอย่างที่เห็นเนาะ ไอ้เงาเงาสีฟ้าๆนำหน้าผมนี่มันไม่ใช่คู่แข่งนะ แต่เป็นตัวผมเองที่เคยทำสกอร์ไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ไม่ได้ดีมากหรอก แล้วก็อธิบายเกมนี้ต่อกัน เกมนี้ก็จะเป็นแนวแบบ เกมขับรถวิบากละมั้ง ขับบาขับรถวิบากผ่านด่านไปเรื่อยๆ ซึ่งแต่ละด่านก็จะมีความท้าทายที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันมีกี่ด่านทั้งหมดกี่ด่าน มีทั้งหมด multiplayer แล้วก็ single player นะ แล้วก็ปรับแต่งรถได้ด้วย อ่าเนี้ยด่านทั้งหมดของมันก็จะอยู่ที่ประมาณ โอ้เยอะอยู่เว้ยไอ้นี่มันประตูไปเกตสอง ไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่าไม่รู้ ซึ่งถ้าให้อธิบายก็คือ
two, one.
ก็เป็นเกมแข่งรถผ่านด่านไปเรื่อยแหละ ถือว่าเป็นเกมฆ่าเวลาที่ดีเกมหนึ่งนะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นก็รู้สึกว่าก็สนุกดีอะแล้วก็ถ้าให้พูดถึงด้านคุณภาพของ ของตัวเกมในการ Optimize มาลง Nintendo Switch ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่าความไหลลื่นที่ได้เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส สบายสบายแบบ frame rate ไม่ค่อยตกนะสำหรับเกมนี้
Three, two, one, go!
แต่ว่าไม่รู้ว่าในกล้องที่ถ่ายได้มันจะดู frame rate drop หรือเปล่า แต่ดูด้วยสายตานี่คือ frame rate ไม่มี drop เลยนะ แล้วก็ถ้ามาพูดถึงด้านคุณภาพของงานภาพนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวเชียว ดูแสงเงา ถือว่าค่อนข้างดูดีนะครับสำหรับ การ port มาลง Nintendo Switch แล้วก็ ในความสนุกของตัวเกมนี่ก็คือ การผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็การท้าทาย ในการเล่นท่าของแต่ละด่านนะ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถกลับมาเล่นด่านเดิมๆได้แล้วก็แข่งกับเวลาที่ตัวเองเคยทำได้นะแล้วก็เห็นไหมตัวฟ้าๆน่ะแม่งวิ่งนำผมไปแล้ว เออแล้วก็ถ้าพูดถึง การให้คะแนน ในส่วนของ ความลื่นแล้วก็ แล้วก็อะไรความสวยงามของภาพก็ผมให้ขอให้ไปอยู่ที่ เอาของความลื่นก่อนนะความลื่น เอฟ พี เอส ที่ทำได้น่าจะอยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส ลื่นๆ ผมให้ไปสัก แปดจุดห้า แล้วก็ ในส่วนของงานภาพผมให้ไป แปดจุดห้า เช่นกัน ถือว่าสวยงามเลย แล้วก็ถ้าให้ความ ถ้าให้คะแนนด้านความสนุกสนุกของเกมก็ จะเอาไปสักเจ็ดแล้วกันสำหรับเกมนี้เพราะว่า สำหรับผมแล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะ เล่นเพลินๆเนาะไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบรู้สึกว่า เฮ้ยอยากเปิด มาเล่นทุกเวลาอะไรขนาดนั้น แต่ว่า ถ้าให้แบบเวลาเบื่อๆแล้วก็ไม่รู้มีอะไรทำก็เอาเกมนี้ขึ้นมาเล่นเลย สนุกแน่นอน เออแล้วก็โอ๊ย ตอนที่ผมซื้อนะวะมันเป็นราคาลดราคา น่าจะอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทเนี่ยตอนที่ผมซื้อ แต่ไม่รู้ตอนนี้ราคามันขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะ ราคาจริงมันนะน่าจะยี่สิบเหรียญมั้งราคาจริง อันนี้ถ้าผิดถูกไงก็ขออภัยนะครับ เออแล้วก็ มีอะไรเหลืออีกไหมเนี่ย อืมก็ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับแต่ แต่ที่ผมเห็นด่านน้อยๆนี่คือผมกลับมาซื้อ Nintendo Switch ใหม่นะเพราะแต่ก่อนผมก็เคยเล่นเกมนี้อยู่ไป ผ่านไปหลายด่านแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ถือว่า เล่นจนจบอะเนาะ ก็ คะแนนที่ได้ก็คือคะแนนของนี่เห็นว่าไส้กรอกนี่โอ้ยภาพสวยอยู่นะผมว่า คะแนนที่ได้ก็เป็นส่วนของคะแนน เขาเรียกว่าอะไรพรีวิวปะไม่รู้พรีวิวใช่ไหม ก็เล่นยังไม่จบอะนั่นแหละคะแนนของคนเล่นยังไม่จบ แต่เกมนี้ก็ไม่ไม่น่าจะต้องถึงเล่นจบหรอกมั้งเพราะว่ามันสนุกอยู่ที่ gameplay เนาะไม่ได้อยู่ที่เนื้อเรื่อง เอ่อ พวก บั๊กบั๊กบั๊กเบิร์กอะไรก็ไม่น่ามีหรอก เออ มีอะไรพูดอีกไหมนี่อ่ะ ไม่น่าจะมีแล้วแหละ สำหรับเกมนี้ผมก็ ขอจบ
Three, two, one, go!
การ test เกม Urban Trail นะ ใช่ไหม ชื่อเกม <laughs> ถ้าขัดหูขัดตาขออภัยนะครับ สำหรับการอ่านและสำเนียงของผม Urban Trail Trail นั่นแหละ ผมก็มั่วๆเนาะ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ครับ สำหรับการ test ในในเกมนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับ สวัสดีครับ